สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งรายการโค้กเพื่อนซี้บุรีรัมย์ ครับผมทั้งสองทีมก็ยังเสมอกันไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาวัดกันใน EP สุดท้ายบอกความมั่นใจหน่อยใน EP สุดท้ายว่าคุณเป็นยังไงครับทีมคุณ
จริงๆอะผม มั่นใจในเกมที่แล้วแหละแต่ก็ต้องชมผู้ต่อสู้ว่าเขาทำได้ดี
นี่
เป็นของหวานที่มีน้ำกะทิราดข้างบน
กล้วยบดชีกล้วยบดชี
กองหน้าบาเยิร์น กองหน้าบาเยิร์น
โทมัสมุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์
ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยว่า
แม่งมีสปิริตขึ้นมาทันทีเลย
แกตอบไม่ได้คนหนึ่งเพื่อช่วยให้
แต่เกมเนี้ย ไม่มีเสมอแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าที่นั่นแหละ <laughs> เพราะผมเชื่อในเซนส์ของกองหน้าของผม
นี่
ถึงเส้น
น้องอย่างเดียวเลยนะ
ชัยก่อนแน่นอน
ผมก็เชื่อมั่นในเซนส์ของกองหน้าผม เอ้ย คนใบ้อะไรเนี่ยเป็นไรนะ มั่นใจไหมเนี่ย
มาวิน อันนี้ไม่ได้อยู่ในโรงหนังนะที่ว่าห้ามใช้เสียงอ่ะใช้เสียงได้เนาะใช้เสียงได้
โอเคครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอเปลี่ยนเกมนะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมล่าขุมทรัพย์โค้กครับผม
มา
เราไปดูกติกากันเลยดีกว่าครับ กติกาเกมล่าขุมทรัพย์โค้กผู้เล่นทั้งสองทีมทีมโค้ก Original และทีมโค้กซีโร่ต้องส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เป็นผู้ปกป้องขุมทรัพย์ทีมใดจะเป็นนักล่าขุมทรัพย์ก่อนเราจะเล่นทีมละ1รอบรอบละ2นาทีผู้ปกป้องจะสวมผ้าปิดตาทีมนักล่าจะมีอุปสรรคโดยมัดไก่โอ๊กไว้ที่เท้าในแต่ละรอบหากนักล่าขุมทรัพย์ถูกตีด้วยกระบองลมโค้กจะถูกตัดออกทันทีและถ้าหากสามารถเก็บโค้กได้ครบทั้ง3กระป๋องก็จะเป็นผู้ชนะทันทีเมื่อหมดเวลาถ้าทั้งสองทีมไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จก็จะวัดกันที่ใครเก็บกระป๋องโค้กได้มากที่สุดทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองทีมมาเป่ายิงฉุบกันเหมือนเดิมใครชนะจะเป็นผู้ล่าขุมทรัพย์ก่อนนะครับผม
โอเค
โอเค
1 2 3นะ
โอเค
1 2
อ้าวเสมอไง
ให้อยู่ข้างหลัง
ทำท่าอย่างนี้ได้อย่างนี้เลยจะไม่รู้ เร็ว
คุยตั้งนาน
อ้าวตีก่อน
พี่อย่าตีก่อนพี่แพ้
ไปตีพี่บอยไปจัดการ
โอเคครับ
บอกให้อยู่ข้างหลังนี่
ฝั่งโค้ก Original จะเป็นคนตีก่อนฝั่งโค้กซีโร่มีน้ำตาลจะเป็นผู้ล่าขุมทรัพย์ก่อนนะครับผม
โอ้โห เดินไงก็ไม่รอดอย่างเงี้ย
ผมด้วยเหรอให้ผมตีด้วยป่ะ
ได้กวนได้เลยแต่แค่ห้าม
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไม่ใช่ว่าให้พวกที่เปิดตามมาตีผมนะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทางฝั่งโค้ก Original เป็นคนตีก่อน โดยมีเวลาเพียง2นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยครับผม Let's go
เอายังอ่ะเอาแล้ว
ใช่ เดิน
ไม่ถ้าได้ยินเสียงนี่คือหยุดใช่ไหม
ใช่
ตีแล้วเดินได้ตีแล้วเดินได้
เดินได้เดินได้คนละ2ก้าวนะ
พี่บอยเดิน
ฮะ อ้าวไม่ร้องเพลงอะไรเลย
เออว่ะ
เออว่ะเหลือกี่ก้าวเหลือกี่ก้าว
เหลือก้าวหนึ่ง
ก็เดินสิ
เดินสิ
โอเคตีได้ตี ตี เอาตามฝั่งนั้นเดิน
เดินได้กี่ก้าว
คนละสองพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Jingle bell
Bell jingle bell เป็นไง
เดี๋ยวไป เหลืออีกกี่นาทีอะ ออกไปเลย
พี่เต้ออก
เต้ออกใช่ไหมไอ้มาวินใกล้แล้วนี่หว่า
Jingle bell
29ได้ 29ได้29
อะไรเสียงพี่เต้เสียงพี่เต้
นี่ขยับนี่ ออกยังออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เหลือไอ้โมแวร์เหรอ
หมดเวลา
ใช่เหรอ
เออตีขาโต๊ะ
โอเคครับสรุปนะครับทีมโค้กซีโร่มีน้ำตาลได้ไป2คะแนน เดี๋ยวเรามาดูทีมโค้กออริจินอลเล่นกันนะครับว่าจะได้ไปกี่คะแนนครับผม
ยาก ยาก
เกมนี้นะครับก็เดี๋ยวฝั่งโค้กออริจินอลจะเป็นนักล่าโค้กกันนะครับก็เดี๋ยวน้องมาวินจะเป็นคนตีนะครับผม
พวกผม 29 พวกผมอะ หรือว่าเดินจนกว่าได้ยินเสียง
ก็เอายังพร้อมยังครับพี่บอยโค้กออริจินอลพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
โอเค let's go
เดี๋ยวนี้เอายัง
เอาเลยเดินได้คนละ2ก้าวนะ
ฮะ
เฮ้ยก็เดินได้คนละสองก้าวไง
ทีละสองทีละสอง
โอ้ซอยทิ้งเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเอายังเนี่ยเอายัง
เออเดินอีกก้าวหนึ่ง อีกก้าวหนึ่งเองยังเดินได้ก้าวหนึ่ง
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เอาฝั่งเดิม
แบงค์เดินสิ แบงค์ไม่เดินอ่ะ
เออเอา เออ
เอาจริงด้วย โคตรโคตรแรง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กวัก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 
ทีนึง ทีนี้ เอาเมื่อกี้
มาวินเอาเดิน2ก้าว
เดินไปข้างหน้าเดินหน้า
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า พี่นี่
โอเค
กรรมการ โอ้เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าโอ้โหว่าแล้ว โอ้เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า กำลังสับสนเลย
แต่ก่อนจะสรุปคะแนนไอ้มาวินหมั่นไส้พี่บอยไปเนี่ย
แต่ว่านี้ใบนะเดินไปตรงๆอย่างเงี้ยแพ้ใช่ไหมปรับแพ้นะ
ฟาวมันฟาวอยู่แล้วเราชนะอยู่แล้ว
โอ้โหแม่งหัวตรงนี้เมื่อกี้ดีนะนอนลงไป
ผมปรับฟาว สีดำ สีดำบอกว่าเดินไปตรงๆเดินไปตรง
ใช่
มันมีคนพูด โอเคครับ
ใช่ถือว่าแฟร์
เดี๋ยวเราเช็ค VR ได้
ข้างหน้าเดินข้างหน้าตรง
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกันนะครับโดยฝั่งโค้กซีโร่มีน้ำตาลก็โดนปรับแพ้ไปนะครับ ผู้ชนะในเกมนี้ได้แก่โค้กออริจินอล ผู้แพ้ก็จะโดนลงโทษในการ
โอเค
โดนทาแป้ง
มาลูก
มาลูกทีละคนเลยลูก
ลูกมาวีมานี่ ไม่ต้องหนี ไปห้ามเป่านะ
ไม่มันขอดูว่ามันเย็นหรือเปล่า
ใช่ไหม
แบงค์ไหนลองเขย่าแบบฮาๆดิไอพีอยู่ข้างหลังแล้ว
เฮ้ย
เลยลุกไปเลย น้องจะตายแล้ว พี่ชายคุกชี
เวฟโอ้โห
โอ้แบงค์เราก็เล่นเวทกันมาเมื่อเช้า
เขย่าเขย่า
ไอเวฟ
ไม่ได้โห
ไอ้มาวินไปไอ้มาวินไปไอ้มาวินไป
เอ็งเหวี่ยงขนาดนี้จะทาแป้งเอ็งกลางเยอะจังวะ
ฝั่งขวาฝั่งขวา ฝั่งขวาเอ้ยฝั่งนี้
ตักเองนะ
อ้าว กตีกูชนะดิ
น่ารักน่ารักนะ
วอแวมาวอแวมา
อ่ะ
วอแวมา
แล้วทำไมพี่อ่ะ
กูชนะ
กะ กะอายชนะ
หนึ่งสองสาม
โอเค เอออย่ายุ่งกับกรรมการนะ
ไอ้มาวินมันแดงมันน้อยวะ
เออโอ้ยครับก็จบกันไปนะครับสำหรับโค้กเพื่อนซี้บุรีรัมย์ในซีซั่นนี้ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆเพิ่งมาร่วม EP นี้นะครับผม
น้องบอยพูดหน่อยนะ
<laughs> น้องเวฟน้องเวฟน้องเวฟ
แล้วเป็นไงความคิดว่าจะมีใครมาล้มเราได้ไหมชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
น่าจะยาก
ยากนะ
ยากหน้าเราทีมเราดูไม่มีใครเลย
แน่ใจ นี่พี่ชนะใช่ไหมเนี่ย
พี่บอย
ดีนะดีนะ
ให้น้องมาวินพูดบ้างสิ
ตอนให้เขาใบ้มันยังไม่พูดเลยมันจะพูดได้เลย เอาเป็นไงบ้างแพ้แป้งหอมไหม
ทีมแพ้ครับแต่ผมชนะพี่บอยครับ
อ๋อ อันนั้นมึงหมั่นไส้กูแล้วแหละ
โอเคสำหรับโค้กเพื่อนซี้บุรีรัมย์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามซีซั่นหน้าได้เลยนะครับผมสวัสดีครั ก่อนจากกันในวันนี้พวกเราก็มีผ้าพันคอ Limited Edition จากโค้กมาแจกเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลบนเพจ Facebook โค้กคัพไทยแลนด์มีจำนวน 3 รางวัลเข้ามาลุ้นรับรางวัลกันเยอะๆนะครับ